ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะมาตื่นเต้นพร้อมกับคนดูก็คือฉากบู๊ที่เราถ่ายแล้วก็การตัดต่อนี่แหละผมว่ามันไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องรักแล้วก็เรื่องบู๊เนี่ยผมว่าเข้มข้นพอๆกันอยากให้ติดตาม
ค่ะก็วันที่ 22 นี้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วตื่นเต้นมากๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพราะว่าตอนถ่ายทำเนี่ยมันถ่ายทำค่อนข้างยากมากๆ อย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียว
อืม
เวทมนต์คาถาเข้ามาเกี่ยวข้องมีการทำสจงสกีที่สำคัญเรื่องรักเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ ทั้งรักทั้งดราม่า ครบแน่นอนค่ะค่ะ
ครับ
ฮะอุ๊บด้วยเหรอ เราให้พี่เต้ยก่อนดีกว่า
เออ
เอาเลย
ตอนนั้นผมก็คงบวชแล้วเนาะก็อยากจะ
เป็นพระเป็นพระ
ก็อยากจะ สวดมนต์ให้ละครเรื่องนี้ เรตติ้งปังๆเลย
เออ
นั่งสมาธิ
เดี๋ยวจะไปนั่งสมาธิภาวนาจิตให้
แปลงแปลง เออ
ผมเองก็คงดูไม่ได้เพราะต้องตัดสิ่งบันเทิงออกให้หมด
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไลน์ไปเล่าให้ฟัง
ผมเองก็อยากจะตั้งใจปฏิบัติธรรม ไลน์ก็ไม่เล่น
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราไปเปิดหนังกลางแปลงข้าง